สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเมธาพรน้องนา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนบ้านโคกใหม่หนองสวงกันค่ะ
โรงเรียนบ้านโคกไหมหนองสวง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1 โดยตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลแสลงพัน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ มีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนทั้งสิ้น 80 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางวรดาอ้อมวิหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกใหม่หนองสวง และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 11 คน ครูผู้รับผิดชอบโครงการคือนางสาวธนพร อุบลลา โรงเรียนบ้านโคกใหม่หนองสวง มีวิธีการดำเนินการการจัดการขยะและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมดังนี้ค่ะ 1. การสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะ โดยการให้ความรู้การจัดการขยะทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมหน้าเสาธง 2. การสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาความสะอาด โดยการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาด 3. การส่งเสริมการสร้างวินัย โดยบูรณาการกับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และการปลูกผักในกิจกรรมชุมนุม ตลอดจนสร้างอาชีพให้แก่นักเรียน 4. ส่งเสริมและรณรงค์การแยกขยะ คณะกรรมการสภานักเรียน ดำเนินการพี่ดูแลน้องสำหรับคัดแยกขยะ เป็นแกนนำในการปฏิบัติการคัดแยกขยะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน 5. การนำกลับมาใช้ประโยชน์ ได้แก่ การนำแก้วมาเองเพื่อลดการใช้พลาสติก และนำกล่องลังมาใส่สื่อการสอน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการดำเนินงานของโรงเรียนปลอดขยะ และวิธีการจัดการขยะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนบ้านโคกใหม่หนองสวง ที่ร่วมสร้างสรรค์ให้การดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะของเรา เกิดผลสำเร็จได้อย่างยั่งยืน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ